สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนข้อสอบ PAT 1 เดือนตุลาคมปี 2552 นะคะ ในบทแคลคูลัส เรื่องค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของฟังก์ชันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ โจทย์ข้อที่ 19 กำหนด y เท่ากับ f(x) เป็นฟังก์ชันซึ่งมีค่าสูงสุดที่ x เท่ากับ 1 ถ้า f double dash x เท่ากับลบ4ทุก x และ f ลบ1บวก f 3เท่ากับ 0 f มีค่าสูงสุดเท่าใด อย่างแรกนะคะ โจทย์เขาให้มาว่า f(x) เนี่ยมีค่าสูงสุดที่ x เท่ากับ 1 แล้วค่าสูงสุดเนี่ยมันจะเกิดตรงที่ f dash x เท่ากับ 0 แต่เขาบอกว่า x เท่ากับ 1 เราก็จะต้องเปลี่ยน x ตรงนี้เนี่ยเป็น 1 นะคะ จากนั้นโจทย์ให้มาอีกค่ะว่า f double dash x เท่ากับลบ4เราต้องเอาสมการนี้นะคะมาอินทิเกรตนะคะ อินทิเกรตทางซ้ายนะคะ ทางซ้ายก็คือตรงนี้ ก็จะได้เป็น f dash x อินทิเกรตทางขวาก็จะได้เป็นลบ 4x บวก c โดยที่ c เป็นค่าคงที่นะคะ จากนั้นนะคะ เนื่องจาก f dash 1เนี่ยเท่ากับ 0 ก็แปลว่าถ้าเราแทน x ด้วย 1 ในสมการนี้ มันจะเท่ากับ 0 นะคะก็แทน 1 ลงในสมการนี้ได้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็นลบ4คูณ1เป็นลบ4ย้ายไปฝั่งนู้นก็จะกลายเป็น c เท่ากับ 4 c ตรงนี้เนี่ยก็จะเท่ากับ 4 นะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็ต้องอินทิเกรตสมการนี้อีกทีนึงให้เป็น f(x) ธรรมดานะคะ อินทิเกรตทางซ้ายก็จะกลายเป็น f(x) อินทิเกรตทางขวาก็จะกลายเป็นลบ 2x กำลัง2คูณ4บวก 4x บวก d โดยที่ d เป็นค่าคงที่นะคะ จากนั้นเนี่ยโจทย์เขาก็ให้มาอีกค่ะว่า f ลบ1บวก f 3จะเท่ากับ 0 แล้วก็แทนลบ1ไปในสมการนี้บวกด้วย x ที่แทนด้วยลบ3นะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ ขอเวลาเขียนสักครู่นะคะ ก็จะกลายเป็นแทนด้วยลบ1นะคะ ก็จะกลายเป็นลบ2คูณลบ1กำลัง2บวก4คูณลบ1บวก d บวกด้วย x ที่แทนด้วย3นะคะ ในสมการนี้ก็จะเป็นลบ2คูณ3กำลัง2บวก4คูณ3บวก d นะคะ จากนั้นเราก็บวกเลขไปนะคะ ก็จะกลายเป็น 2d ลบ12เท่ากับ0 d ของเราก็จะได้เท่ากับ6นะคะ เราก็ได้ d มาแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเขาถามว่า f มีค่าสูงสุดเท่าใด แล้วเรา ก็มาดูประโยคนี้ค่ะว่า fx เนี่ยมีค่าสูงสุดที่ x เท่ากับ1 ก็แสดงว่าถ้าเราแทน x เท่ากับ1ในสมการ fx นี้นะคะ เราก็จะได้ค่าสูงสุดของ f แล้วค่ะ เราก็แทน x ด้วย1นะคะ ในสมการนี้ก็จะกลายเป็นลบ2คูณ1กำลัง2บวก4คูณ1นะคะ จากนั้นบวก d d เราได้แล้วนะคะ ก็คือเท่ากับ6เราก็คิดเลขออกมาค่ะ ลบ2คูณ1ก็จะเป็นลบ2ลบ2บวก4ก็จะเป็น2 2บวก6ก็จะเป็น8นะคะ เราก็ได้ค่าสูงสุดของ f แล้วนะคะ ก็คือเท่ากับ8นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ